ยอมหลีกทางให้ไม่ขอเป็นเบอร์หนึ่ง เปิดโฉมหน้าตัวแทนเวียร์ ศุกลวัฒน์ลาวงการ1 ปี พระเอกคนนี้ขอเอาหัวเป็นประกัน เข้ม หัสวีร์เผยเส้นทางกว่าจะได้เป็นพระเอก จากเด็กช่างกล ใช้ชีวิตเสี่ยงตายยกพวกตีกัน ขึ้นแท่นพระเอกสายใหม่ช่อง 7 โดนบูลลี่พูดเหน่อจนเสียความมั่นใจต้องไปเรียนพูดใหม่ คนนี้แหละที่เวียร์ ศุกลวัฒน์เห็นแววตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว บอกเข้มจะโด่งดังเป็นพระเอกสุดฮอต รุ่นพี่ confirm ขึ้นแท่นเป็นพระเอกสายใหม่ของช่อง 7 ที่มาแรงมากๆในตอนนี้สำหรับเข้ม หัสวีร์ ซึ่งกว่าจะมีวันนี้ เจ้าตัวบอกว่าต้องใช้เวลานานกว่า 5 ปีจะมีคนรู้จัก พร้อมย้อนเรื่องราวในอดีตที่เคยเกเร มีเรื่องต่อยตีเป็นนักเลงหัวไม้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาทำอาชีพนี้เพราะเป็นคนขี้อาย โดนบูลลี่พูดเหน่อจนไม่กล้าพูด แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผันกลายมาเป็นพระเอกสุดหล่อ พร้อมเผยถึงเรื่องสุดว้าวเมื่อ 5 ปีที่แล้วเวียร์ ศุกลวัฒน์เห็นแวว เคยทักกับคนใกล้ตัวตั้งแต่เข้มเข้าวงการใหม่ๆว่าจะโด่งดังแน่นอน เจอพระเอกรุ่นพี่ฟันธงขนาดนี้ทำเอาหนุ่มเข้มใจฟู ส่วนที่ถูกยกให้เป็นเลือดใหม่เจนร้อนแรงของช่อง 7 เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆ จริงๆแล้วนักแสดงช่องเรามีเยอะมาก แล้วทุกคนก็มีฝีมือและพัฒนาการที่ดีมากรวมถึงตัวเราด้วยที่เป็นหนึ่งในนั้น ก็ดีใจมากๆครับ ที่คนชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบ และก็คอยอวยพร และให้กำลังใจเราตลอดเวลา ดีใจครับ เราก็ยังคงเหมือนเดิม เมื่อก่อนเราเป็นยังไง เราก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ ยังไม่ได้มีทางที่ชัดเจนว่าอยากจะไปในรูปแบบไหน ในทิศทางไหน เราก็คงปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติที่มันควรจะเป็น แต่ที่ยึดหลักๆไว้เลยก็คงเป็นความนอบน้อมของตัวเอง ก็ยังคงเก็บไว้ไม่ให้หายขึ้นแท่นพระเอกเบอร์ต้นของช่อง 7 ไปแล้ว สำหรับเข้ม หัสวีร์ เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขา ผ่านทางจอแก้ว และมีอีเวนต์มากมายให้ได้ติดตามกัน ด้วยความหล่อความเก่งมากฝีมือ ทำให้แฟนคลับติดตามและ support จำนวนมาก นอกจากแฟนคลับหลายคนก็ต่างเห็นตรงกันว่าหนุ่มเข้มไปได้ไกลอย่างแน่นอน ทางด้านพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เมื่อ 5 ปีก่อนก็เคยทักกับคนใกล้ตัวตั้งแต่เข้มเข้าวงการใหม่ๆว่าจะโด่งดังแน่นอน งานนี้แฟนคลับก็ต่างใจฟูที่หนุ่มเวียมองว่าไม่ผิด และได้เห็นความก้าวไกลของหนุ่มเข้ม อีกทั้งเป็นพระเอกที่นอกจากหล่อเก่งมากฝีมือ ยังติดดินไม่ถือตัวและวางตัวดีมากๆอีกด้วย